ชมทางช่องอีสานบ้านๆ นะครับ สำหรับมื้อนี้ก็พาพี่น้องนะครับ มาเลี้ยงควายนะครับ มาเลี้ยงควาย มื้อนี้ก็อากาศดีครับพี่น้อง ครึ้มฟ้าครึ้มฝน มาเลี้ยง ได้บรรยากาศ ช่วงนี้ก็กำลังเตรียมลงนานะครับพี่น้อง กำลังเตรียมหว่านนะครับ กำลังเตรียมหว่านข้าวหว่านน้ำนะครับ ช่วงนี้ก็หญ้าหลายครับพี่น้อง เป็นตาออนซอนนะครับ ก็เลยได้มาเลี้ยงนะครับ ได้นำบรรยากาศมาให้พี่น้องได้รับชมนะครับ สำหรับควายเฮาก็มีอยู่สองตัวนะครับ มีควายอยู่สองตัว ตอนนี้ก็ตัวแม่เขาก็ท้องนะครับ เข้าเดือนที่ 9 แล้วนะครับ ก็อีกประมาณ 1 เดือนนะครับ ประมาณ 1 เดือนเศษๆ ก็จะได้สมาชิกเพิ่มนะครับ อาจจะเป็นตัวผู้หรือตัวแม่นะครับ ก็พี่น้องจั่งมาติดตามนำกันนะครับ ก็รอลุ้นไปนำกันนะครับ เป็นสิ่งที่พี่น้องเกษตรกรเฮาผู้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายนะครับ ใจจดใจจ่อนะครับ เกี่ยวกับการเห็นผลผลิตนะครับ เห็นผลผลิตในการบรีดนะครับ ในการพัฒนานะครับ ผลงานการเลี้ยงของเจ้าของนะครับพี่น้อง เลี้ยงก็ต้องหวังผลนะครับ จินตนาการที่พี่น้องใส่ลงไปนะครับ มันจะออกมาเป็นแบบใดนะครับ แม่นี่ใส่พ่อนี่นะครับ ออกลูกมาแล้วสิเป็นจั่งใดนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าติดตามนะครับ เป็นสิ่งที่ลุ้นพอสมควรนะครับพี่น้องนะครับ เพราะฉะนั้นสิเป็นตัวผู้หรือตัวแม่นะครับ ก็จั่งมาติดตามรับชมนำกันนะครับ สำหรับเมื่อมันคลอดแล้วนะครับ ก็จะได้มาอัปเดตให้พี่น้องได้รับชมนำกันนะครับ นี่คือบรรยากาศทุ่งนาครับพี่น้องนะครับ ช่วงนี้ก็แนมไปไสก็จะมีแต่ความเขียวขจีนะครับ ของต้นข้าวของต้นหญ้านะครับ ที่ได้ปักดำที่ได้หว่านไปนะครับ หรือว่าหญ้าที่ถืกฝนใหม่นะครับ ก็จะมีความเขียวขจีเขียวงามเต็มทุ่งนานะครับ สำหรับมื้อนี้ก็พาพี่น้องนะครับ มาชมบรรยากาศนะครับ การเลี้ยงควายนะครับ นำทุ่งไร่ทุ่งนาแบบวิถีชีวิตอีสานบ้านๆ ของเฮานะครับ มาฝากพี่น้องเพียงส่ำนี้นะครับ ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องอีสานบ้านๆ เฮานำนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ ก็อำลาพาจากไปกับภาพบรรยากาศการเบิ่งควายเล็มหญ้านะครับ สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ